สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานาจะมาพาทุกคนฝึกท่าโยคะที่ช่วยลดหน้าท้อง ลดต้นขาด้านในแล้วก็กระชับสะโพกกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกพร้อมๆกันนะคะ เราเริ่มจากตั้งเข่าในท่าคลานแบบนี้เลย เข่าชิดติดกลางเข่าตรงสะโพกค่ะ ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ปลายเท้าสองข้างจิกพื้นไว้ เขมวท้องโก่งหลังโก่งสะบักยืดคอตรงตามองพื้นระหว่างมือ ยกเข่าสองข้างลอยขึ้นมาให้หน้าแข้งขนานพื้นนะคะ เข่าตรงแนวเดียวกับข้อเท้าของเรา สูดลมหายใจเข้า หายใจออกแยกเข่ากว้าง หายใจเข้ารวบเข่าชิดเข่าลอยไว้ แยกเข่ากว้างค่ะ รวบชิด แยกเข่าเกร็งท้องไว้ รวบชิด แยกเข่าออก รวบขาชิด แยกเข่ากว้าง รวบชิด แยกเข่า รวบเข่า แยกเข่า รวบเข่า ยืดหัวไหล่ไว้ แยกเข่าค่ะ รวบเข่าชิด แยกเข่าออก ชิดตรงกลาง แยกเข่ากว้าง รวบขาชิด แล้ววางเข่าวางหลังเท้าราบพื้น ขยับเข่าสองข้างนะคะ ให้กว้างเท่ากับเสื่อ วางหลังเท้าราบพื้นไว้ เท้าเข่าตรงแนวเดียวกัน เข่าตรงสะโพกไว้ก่อน ใครรู้สึกเจ็บเข่าพับผ้าขนหนูหนาๆมารองที่เข่า หายใจเข้าก่อนนะคะ หายใจออกถอยสะโพกไปข้างหลัง หายใจเข้าตั้งเข่ากลับตรงกลางขยับเท้าชิด หายใจออกมือผลักแล้วถอยสะโพกไปข้างหลังได้แค่ไหนเอาแค่นั้นมืออยู่ที่เดิม ตั้งเข่ากลับมาแยกปลายเท้า ถอยสะโพกไปข้างหลังหายใจออก หายใจเข้าตั้งเข่ากลับตรงกลางขยับเท้าชิด หายใจออกถอยสะโพกไปข้างหลัง กลับตรงกลางแยกปลายเท้า ถอยสะโพกไปด้านหลัง ตั้งเข่ากลับ ขยับเท้าชิด ถอยสะโพกไปข้างหลังเท่าที่เราไหวค่ะ หายใจเข้าตั้งเข่ากลับ แยกปลายเท้าออก ถอยสะโพกไปข้างหลัง ตั้งเข่ากลับตรงกลางขยับเท้าชิด มือผลักถอยสะโพกเท่าที่ได้ หายใจเข้ากลับ แยกปลายเท้า หายใจออกถอยสะโพก กลับตรงกลาง ขยับเท้าชิด ถอยสะโพกไปด้านหลัง กลับตรงกลาง แยกปลายเท้า มือผลักถอยสะโพก หายใจเข้ากลับเท้าชิด หายใจออกดันสะโพกถอย กลับตรงกลางแยกเท้าออก ถอยสะโพกกลับไปข้างหลัง กลับ เท้าชิด หายใจออกดันถอย หายใจเข้าตั้งเข่ากลับแยกเท้า หายใจออกถอยสะโพก กลับตรงกลางเท้าชิด ถอยสะโพกค่ะ อีกสองรอบค่ะ ตั้งเข่ากลับแยกปลายเท้า หายใจเข้าหายใจออกถอยสะโพก กลับตรงกลางเท้าชิด มือผลักถอยสะโพกไปข้างหลัง ตั้งเข่ากลับหายใจเข้าแยกเท้าออก หายใจออกถอยสะโพก กลับตรงกลาง ขยับเท้าชิด ถอยสะโพกไปข้างหลัง ตั้งเข่ากลับมาตรงกลาง แล้วขยับปลายเท้ากว้างเท่ากับหัวเข่า วางข้อศอกสองข้างลงไปที่พื้น ศอกกว้างเท่ากับหัวไหล่ ศอกหัวไหล่ตรงแนวเดียวกัน แขม่วท้อง โก่งหลังโก่งสะบักกดก้นลงนะคะ ม้วนก้น จะกำมือหรือแบมือกดพื้นก็ได้ ค้างท่านิ่งไว้ ไม่กั้นลมหายใจค่ะ หลังไม่แอ่นนะ มือกดพื้นค่อยๆดันอกกลับขึ้นมา ขยับเข่ากับเท้าชิดกันตรงกลาง มือกว้างเท่ากับหัวไหล่ค่ะ ข้อมือหัวไหล่ตรงแนวเดียวกัน ก้าวขาขวาไปด้านหลังปลายเท้าจิกพื้น ยกขาขวาลอยขึ้นจากพื้นพับเข่า เปิดสะโพกงอเข่ามาทางด้านขวา กลับตรงกลางยืดขาเหยียดตึง วางขาลง ยกขาขวาขึ้น พับเข่าขึ้นค่ะ เปิดสะโพกออกไปทางขวา คว่ำสะโพกปลายเท้าชี้หาเพดาน ยืดขาตึงแล้ววางลง ขึ้น พับเข่า เปิดสะโพกไปทางขวา คว่ำสะโพกกลับ ยืดขาวางลงที่พื้น ยกขาขึ้น พับเข่า เปิดสะโพกไปด้านขวา บิดกลับตรงกลาง ยืดขาวางลง ขึ้น พับเข่า เปิดสะโพกไปทางขวา กลับตรงกลาง ยืดขา วางลง วางเข่าขวากลับลงมาที่พื้น สลับข้างก้าวขาซ้ายไปด้านหลังปลายเท้าจิกเหยียดขาตึง ยกขาซ้ายขึ้น พับเข่า เปิดสะโพกไปทางด้านซ้าย กลับตรงกลาง ยืดขา วางลง ยกขาซ้ายขึ้น พับเข่า เปิดสะโพกงอเข่าไปด้านซ้าย กลับตรงกลาง ยืดขา วางลง ยกขาขึ้น พับขาซ้าย เปิดสะโพกไปด้านซ้าย บิดกลับ ยืดขาไปข้างหลัง วางขาลงที่พื้น อีกสองค่ะ ยกขาขึ้น พับเข่า เปิดสะโพกไปด้านซ้าย กลับ เหยียดขาตึง วางขาลง ยกขาขึ้น พับขาซ้าย เปิดสะโพกไปด้านซ้าย กลับตรงกลาง ยืดขา วางลง วางเข่าซ้ายตั้งลงมาที่พื้น เข่าสองข้างชิดกันมือกว้างเท่ากับหัวไหล่เอาไว้ค่ะ งอเข่าขวาขึ้นด้านหลัง บิดขาบิดสะโพกไปทางด้านซ้าย ค่อยๆยืดขาขวาเหยียบลงไปที่พื้นไขว้ไปทางด้านซ้าย มือซ้ายผลักพื้น แล้วเรายกแขนขวายืดขึ้นมาหาใบหู เปิดอกขึ้นมาเงยหน้ามองเพดานแขนขวาเหยียดตึงค่ะ ลดมือกลับมาวางที่พื้นคว่ำสะโพกงอเข่าขวากลับมาตรงกลาง วางเข่าลง สลับข้าง งอเข่าซ้ายขึ้นมาด้านหลัง บิดขาบิดสะโพกไปทางด้านขวา ยืดขาซ้ายเหยียดออกไปปลายเท้าแตะลงที่พื้นทางขวา ยกแขนซ้ายยืดขึ้นมาหาใบหู เปิดอกแอนหลังเงยหน้ามองเพดาน ลดมือซ้ายวางพื้นคว่ำสะโพกงอเข่าซ้ายกลับเข้ามาตรงกลาง วางเข่าลง งอเข่าขวาขึ้นด้านหลัง บิดปลายเท้าบิดสะโพกไปทางซ้าย ยืดขาเหยียบลงไปที่พื้นค่ะ ยกแขนขวาเปิดอกเงยหน้ามองเพดานเหยียดแขนให้ตึง ลดมือวางพื้นคว่ำสะโพกพับเข่ากลับมาตรงกลาง วางเข่าขวาลงไปที่พื้น งอเข่าซ้ายขึ้นหายใจเข้า บิดขาบิดสะโพกไปทางด้านขวา ยืดขาเหยียบพื้น ยกแขนซ้ายเปิดอกเงยหน้ามองเพดานเหยียดขาซ้ายออกไปให้ตึง ลดมือวางพื้นคว่ำสะโพกงอเข่าซ้ายกลับเข้ามาตรงกลาง วางเข่าลง งอเข่าขวาขึ้นด้านหลัง บิดปลายเท้าไปทางซ้าย ยืดขาลงไปเหยียบที่พื้น ยกแขนขวาเปิดอกเงยหน้า ลดมือวางพื้น บิดตัวกลับตรงกลาง วางเข่าลง งอเข่าซ้ายขึ้นด้านหลัง บิดขามาทางด้านขวา ยืดขาเหยียบพื้น ยกแขนซ้ายเปิดอกเงยหน้ามองเพดาน ลดมือ คว่ำสะโพกงอเข่ากลับมาตรงกลาง วางเข่าลง งอเข่าขวาขึ้น หายใจออกบิดเท้าไปทางซ้าย ยืดขาเหยียบพื้น ยกแขนขวาเปิดอกเงยหน้ามองเพดาน ลดมือ คว่ำสะโพกงอเข่าขวากลับ วางเข่าตั้งพื้น งอเข่าซ้ายขึ้นด้านหลัง บิดเท้าบิดขามาทางด้านขวา ยืดขาซ้ายเหยียบลงมาที่พื้น ยกแขนซ้ายเปิดอก ลดมือ คว่ำสะโพกงอเข่ากลับ วางเข่าลง งอเข่าขวาขึ้นด้านหลัง บิดเท้าไปทางซ้าย ยืดขาขวาเหยียบพื้น ยกแขนซ้ายยืดหาหู เปิดอกแอนหลังเงยหน้า วางมือคว่ำสะโพกงอเข่าขวากลับ วางเข่าลง งอเข่าซ้ายขึ้นด้านหลัง บิดเท้ามาทางด้านขวา ยืดขาเหยียบลงมาที่พื้น ยกแขนซ้ายเปิดอกเงยหน้า ยืดแขนตึงนะคะ แนวเดียวกับหู วางมือคว่ำสะโพกงอเข่าซ้ายกลับ วางเข่าตั้งลงมาที่พื้น มือผลักพื้นถอยสะโพกไปด้านหลัง หมอบยืดคลายกล้ามเนื้อในท่าเด็กค่ะ วางหน้าผากเอาไว้ ไม่กั้นลมหายใจ หายใจเข้าออกลึก ใครอึดอัดแยกเข่าออกนะคะ มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่ง มือวางหน้าขาหลับตาเบาๆ พักสักครู่ ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ ยืดสองแขนไปข้างหน้า กำนิ้วโป้งเข้าไปก่อนแล้วกำทั้งสี่นิ้วตามลงไป หมุนข้อมือสองข้างเข้าหากันค่ะ เป็นการคลายข้อมือของเรานะคะ หมุนไปเรื่อยๆเลย หยุดนิ่ง สลับด้าน หมุนข้อมือทั้งสองข้างออกจากกัน หยุดนิ่งตรงกลาง แล้วยืดนิ้วทั้งสิบออกไป ลดมือวางลงที่หน้าขา จบเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะ ได้ทั้งหน้าท้อง ได้ทั้งก้น แล้วก็ได้ต้นขาของเราอีกด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ